ครับผม สวัสดีทุกท่านครับ มาพบกันในช่อง อาร์ตนิเคอิ นะครับ คลิปนี้เป็นแนวทางฮั่งเส็งภาคบ่ายนะครับ ฮั่งเส็งเมื่อเช้ามี หกเก้าแปด ครับ มา หกเก้าเจ็ด แล้วก็จับลบทะลึ่งขึ้นบวก เอ่อ ทำไปได้นะครับ งั้นต้องขออภัยนะครับ เดินไม่สวยครับ เดินไม่สวยยังไงก็พิจารณาบ่าย พิจารณาดีๆก่อนที่จะตามเนาะ ถามว่าผมอยากแก้มือ ผมก็อยากแก้มือ แต่ในทางกลับกัน ถ้า ถ้าบอกว่าแก้มือเดินไม่มาทำไง ท่านจะเสียตังค์ครับ ยังไงฟังผมแล้วทั้งคลิปแล้วพิจารณาดีๆก่อนครับว่าจะตามหรือไม่ตามเนาะ โอเคครับ ในเมื่อถ้าตามแล้วขอให้รวยแล้วกันนะครับ ฮั่งเส็งบ่ายเด่น หกรองแปดครับ เน้นที่หกครับผม เน้นที่หก หนึ่งหก สองหก สี่หก เจ็ดหก แปดหกครับ แล้วก็หกหกครับ ร้อย ร้อยมัดแปดครับ ร้อยมัดแปด เน้นแปดหกหกแปด ท่านไม่จับ ท่านไม่จับนะ ไม่ว่าลบหรือบวก เน้นแปดหกหกแปดครับ ไปจับตารางรั้วเนาะ ผมไม่เกียจจับให้ <laughs> ผมไม่เกียจจับให้ ท่านไปลองจับดูแล้วกัน รู้สึกท้อครับ รู้สึกท้อ แต่ไม่ถอยนะครับ ไม่ดราม่าว่าเออจะไปเต๊กเตาเนกตายอะไรเงี้ย ไม่เอา ไม่ดราม่ากันนะ ไม่ดราม่ากันครับ ในเมื่อมันไม่เข้าก็ไม่ต้องไปหวังชนะมัน ถ้าไม่เข้าก็ลองไปตามท่านอื่นครับ ไปตามพี่แทนหรืออาจารย์ต้นก่อนก็ได้นะครับ ไม่จำเป็นต้องตามผมนะครับ แต่ถ้าใครที่รัก รักจะตามในเมื่อมันยังไม่เดิน ก็ตามไปเบาๆก่อนแล้วกันนะครับ มีโอกาสแก้ตัวอีกถึงพรุ่งนี้เนาะ เลือกหุ้นที่เดินครับ ถามว่าตอนนี้อะไรเดินไหม มันก็มาอย่างหนึ่งรอบ เจาะอย่างรอบสองรอบ มันอยู่แค่นั้นน่ะ ถามว่าอะไรเดินดีที่สุดตอนนี้สำหรับผมนะ มีจีนเนี่ยเดินดีสุด จีนเดินดีสุดไม่ ไม่ได้หมายความว่าเดินยาวทุกวันนะ มีเด้งสองบนล่างตัวเน้นวันนั้น แล้วก็ลูดขาลูดมา จีนเดินดีสุดกว่า รองลงมาก็ฮั่ง รองลงมาก็นี้ครับ นะครับ ดาวโจนส์ยัง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่ ไอ้ดาวโจนส์ยังเจ็ด สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ อยู่ รอดูวันนี้แล้วกัน โอเคครับ ประมาณนี้ครับสำหรับฮั่งเส็งบ่ายเนาะ เน้นที่ หกหก หกแปดแปดหก ครับ สวัสดีครับ